Today the night it was just fun for me. เอชลาบาลาเฮลาลา อ้าวแต่เราก็หากันจนเจอ
ใช่แต่เราก็หาสวัสดีค่ะน้องโม
น้องโมยังอาบน้ำไม่เสร็จเลย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไอเดียสวัสดีเพื่อนออกเลย
อุ้ย ดอกน่ากลัวมาก
ก็มองไม่ชอบไอเดียไงพอรู้ว่าสวัสดีปุ๊บออกเลย
ฉัน เอาความรักฉันไป I just wanna be just ได้ยินไหม
เสียงสูงจัง
ที่ใด
ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น
หัวใจ ไหนนะ
หัวใจตรงกับฉัน
มาเอาความรักฉันไป
I just wanna be
เฮ้ยความออกไปแล้วไอเดีย เราทำอะไรกับเพื่อนอยู่ดีเพื่อนก็หายไป
เพื่อนหายจากชีวิตกูไปหมดเลยอะ เพราะว่า I just wanna be จะ believe
ไอเดียไม่นะอีกนิดนึงฉันก็จะหายไปแล้วคือ
ถ้าวันหนึ่งฉัน หายไป
จะมีบ้างไหมที่เธอรู้สึกว่าเสียใจ
เห็นฉันบ้างไหมในสายตาหรือฉันไม่เคยจะมีค่าอะไร
ฮอฮอฮอ
หัวใจอยู่ในนั้น ขอให้เธอโชคดี
กับคนที่เธอรัก
ขอให้เธอ happy กับใครคนนั้
กับใคร นะ
น อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยเพลงนี้มันต้องอยู่ตัวคนเดียวฉันเริ่มจะชิน อีกเพลงหนึ่งมันต้องเป็นนี่ไงขอให้เธอโชคดี มันเหมือนเหมือนกันอะกูจำชื่อเพลงไม่ได้
ไลโฟนไหน
ขอให้เธอโชคดี
โฟนไหนอินไนแจมอะไรโฟนไหนเพื่อนแฟน
กับคน happy กับใครคนนั้น
โอเคเขากำลังอินเราจะไม่กวนเขาเราจะนั่งมอง
ขอเธอได้รักกับเขาไปนานๆอะไรอะ
ว้าว
ฉันยังโอเค
เดี๋ยวครับเปิดเพลง
อ่า
เฮ้ยอย่าไปกวนเขาดิเฮ้ย
<laughs> Sorry sorry Fortnite Battle Pass ไอจานชีตเอา my ass บุรีดอกไม่ปีซีคอดไอนีดนีดไอเลย Fortnite Battle Pass เลย Fortnite
กับคนที่เธอรัก
Fortnite ไนอีกไนแจมให้ Fortnite Battle Pass
ใคร คนนั้น
ทุย
ให้เธอได้รักเขา
เหี้ยอะไรเนี่ย Fortnite Battle Pass เกี่ยวอะไรเนี่ย
เขาทำทุกอย่างอย่างที่เธอต้องการ ไม่ต้องห่วง เอาอีกแล้วนะ
Sorry sorry มีระดับ พี เอส ไปเดี๋ยวมีมันมันโอเคร้องต่อเลย
เฮ้ยไอเดีย ลองดิ พี เอส ไฟ เมื่อกี้เขามาลอง พี เอส ไฟ
มันโลเล่ กูร้องท่อนแรปไม่ได้อ่ะ
เพลงอะไร
ขอให้ละ good luck หรือ bad luck ขอให้เธอโชคดีอ่ะ
กูรัก
good luck
<laughs> ขอให้โชคดีแบนรักมา ถามนะ
เฮ้ยมึงกูแยกไม่ออกจริงนะ
เดี๋ยวก็คงจะดี
เดี๋ยวก็ เดินจากไป
เดินนำ
ขอให้เธอโชคดีกับคนที่เธอรักขอให้เธอ happy
ขอให้เธอโชคดี กับคน ที่เธอ รัก ขอให้เธอ happy
กับใครคน
กับใครคนนั้น
ขอให้เธอได้รักกับเขาไปนานๆเขานั้นเป็นทุกอย่างอย่างที่เธอต้องการ ไม่ต้องห่วงขอให้เธอโชค
อันนี้โอเค
ดี กับคนที่เธอรักขอให้เธอ happy กับใครคนนั้น
ขอให้เธอ happy
ขอให้เธอได้รักกับเขาไปนานๆเขานั้นเป็นทุกอย่างอย่างที่เธอต้องการ ไม่ต้องห่วง ฉันยังโอเค
ไอเดียเปิดเพลง
I wish you lucky you Papa. Jigsaweiei Idea ง่วงว่ะ
เพื่อนหายไปไหนหมด
เพื่อนใน Discord มั้ง
เพื่อนเต็ม Discord เลย
ขอให้เธอโชคดี
ขอให้เธอ happy กับใครคนนั้น
ขอให้เธอได้รักกับเขาไปนานๆอย่าเป็นเลยคนจงรักภักดี โอ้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 
เป็นเพลงไวมาก
จะให้เป็นเลย คนที่รักและจะต้องตกใจ เพื่อไม่ว่าความรักกลับไป แต่ทำไมเขาไม่ช้ำอีกแล้ว จะ
ห้า มีค่ะ ห้า
หากจะมีความรักทั้งที อย่าเป็นเลยคนจงรักภักดีเชื่อฉันสักครั้งได้ไหมรักคนที่เขานั้นรักเรา และเธอจะไม่ต้องเสียใจแบบฉัน ถ้าเธอนั้นทำอย่างนั้นได้ ฉันคงจะไม่ต้องเสียใจ
เพลงอะไรอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ภักดีไงอย่าเป็นเลยคนจงรักภักดีอ่ะ
เออแต่แต่ห้านั่นแหละคนอื่นจำไม่ได้
เมื่อเซอร์ไพรส์จะไม่ใช่ตัวเขาโทรศัพท์ไม่มีเบอร์ใคร เมมเอาไว้นอกจากเบอร์ของเขา เธอคงไม่รู้ว่าฉันนั้นคือราชาแห่งการเก็บไปหวังอยู่กับหลัง เป็นไหมแบบนั้น ถ้าจะมีความรักทั้งที อย่าเป็นเลยคนจงรักภักดี รักเรา ที่วันเกิดพี่ก้าวแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปแฮปจิ๊กซอว์จะไปคอดิสปะไอเดี๋ยวจะว่าจะออกแล้วอะ
Happy birthday to you อันนี้ก็พอดีกันนะ
งั้นเดี๋ยวไปคอดิสออกแล้วนะ
บ๊ายบายไม่บ๊ายบายเดี๋ยวก็เจอกัน
ได้เจอกันในดิ
เหลือเชื่อจริง
สวัสดีพี่ๆคือเรา comeback แล้ว
ๆจริง
มีเรื่องจะเล่าอะมึงน่ากลัวมากอ่ะ
ทำไมวะ
ใครทำอ่ะ
ตามที่กู เอ เอฟ เค ได้ป้าทีเนี้ยกูก็หลุดเซิร์ฟกูก็เลย reconnect เข้าใหม่เว้ยแต่มันเหมือนแบบมันไม่ได้ไปจอยเซิร์ฟเดียวกับพวกมึงอ่ะ
อ่ะฮะ
เออแล้วทีเนี้ยแบบว่ากูอ่ะ
เฮ้ยจอยเดียวไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟเดียวกันโมเซิร์ฟเดียวกัน
เซิร์ฟเดียวกันเหรอคือกูเข้าไปแล้วกูไม่เห็นแบบกูไม่เห็น
ใช่ใช่ จำได้
จิ๊กซอว์กับไอเดียเว้ย
อ่ะฮะ
คนละ
เออทีเนี้ย
ไม่แต่แต่
เซิร์ฟแหละ
แบบว่า
คือกูกูจำได้มีคนที่พูดพูดดังๆบ่อยๆอ่ะ
มันก็มีคนหนึ่งอ่ะ
อ่า
มันมันมีอ่ะคนหนึ่งอ่ะแบบว่าเข้าเออคือแบบกูเกิดมาแบบกูแบบมาเกิดจุดเกิดใช่ปะแล้วที่เนี้ยมันก็มีคนหนึ่งเว้ยแบบขออุ้มกู
ต่อเลย
กูก็เลยบอกว่าเออแล้วกูไม่ได้พูดอะไรเว้ยกูก็แบบกดปฏิเสธไปแล้วกูก็ไปวิ่งไปหาพวกมึงใช่ปะล่ะทีเนี้ย
อ่ะฮะ
กูก็หามึงไม่เจอเว้ยทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเธอจะวิ่งหนีเราทำไมอะไรเงี้ยกูก็เลยบอก กูบอกว่ากูจะไปหาเพื่อนแบบเออเราจะไปหาเพื่อน แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกเขาคือเราแบบว่าเขาอะเขาก็ตอกูอะมึงว่าแบบมันน่ากลัวมากไอ้เหี้ยแบบช่วยด้วยอย่าไปอย่ากู แบบ คือคือตอนแรกอะกูก็หาไปใช่ไหมเขาก็ถามว่าเออเนี่ยแบบเพื่อนเธอชื่ออะไรเดี๋ยวบอกเราเดี๋ยวแบบเผื่อเราเห็นอะไรเงี้ยก็เลยบอกกูก็ไม่ได้บอกไปเว้ยเราบอกว่า
ไม่ตอบไปถึงเลือก
กูก็เลยบอกว่าไม่รู้แบบว่าไม่บอกอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ไม่หยุดแต่มึงคือแบบเขาก็เดินตามกูอะเขาบอกว่า
เขาชื่ออะไรอ่ะ
เออไม่
เธอ
เขาชื่อ
บอกว่าไอ้นี่วะแบบเขาเดินมา
ใจร้าย เขาบอกว่า เขาบอกเธอใจร้ายจังไม่ยอมแบบไม่ยอมให้เราอุ้มอะไรเงี้ยกูก็เลยบอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเธอไม่ให้อุ้มเดี๋ยวเราเดินตามติดเธอไปเงี้ยแล้วมึง
เขาพูดอะ
ตามกูมาเรื่อยๆมึงกูคือเดินไปไหนเขาก็เดินตามกูอ่ะมึงทีเนี้ยกูก็เลยบอกเออ เขาเลยบอก แล้วมึงแบบเขาอะกูรู้สึกว่าเออเขาก็น่าจะเล่นเล่นแหละแบบว่าทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออ
เอะ
บีบี
มีวะ
แบบตอน คือไงดีคือ
ระวังมิดนะ
อ่าเดี๋ยวกูอะเล่นตอนกูเลยบอกว่าเออนายแบบเล่นเล่นตอนไหนอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า แล้วเขาไม่ได้ตอบอะไรกูใช่ไหมแล้วกูบอกเออเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกูไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนกูออกไปแล้วทีเนี้ยเขาก็แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาอะขอ add กูไว้ได้ไหมกูเออเออเออแล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเขาจะตามมาเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงตามมาดู
แบบ
Search can you help?
กูนะ
เฮ้ย
มึงเขาชื่ออะไร
กู smoke one way
คือคนในเซิร์ฟกู
เขาชื่อ
ได้แล้ว
เห็นหมดเลย
ตามทำไมก่อน
เขาชื่ออ้นเขาชื่ออันสมอรูม
อุ้ยไม่เจออ่ะ
ไม่ ไม่เจอ คนละเซิร์ฟแหละ
มึง เออน่าจะคนละเซิร์ฟอะมึงไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก
อืมเซิร์ฟคนชื่ออะไรไม่รู้ที่เป็นแบบ H A N A อีดอกตามแล้วก็แบบว่า น่ากลัวมากเลยคือเขาไม่ได้ถึงกับน่ากลัวหรอกแต่เขาเสียงมันแบบ ปวดหูมากอะกูบอกว่า
เสียงทำไมอ่ะ
หมายถึงแบบเขาแบบว่าเปลี่ยนเสียง แล้วมันเสียงมันแบบค่อนข้างน่ารำคาญอะ
อ๋อ
เชี่ยแล้วกูไม่น่ากลัวว่าใหญ่เหรอเมื่อวานอ่ะกูเดินวิ่งไปขออุ้มใครไม่รู้แล้วกูไม่พูดด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
อีดอก
กูเดินตามเลยอะกูเดิน
ไอ้
อะ
ตามเลยแล้วเขาปฏิเสธกูว่าเดินตามอ่ะ
ขออุ้มไม่ มึงมึงมึงขออุ้มเฉยๆ
อุ้ยมึง
แล้วมึงไม่เห็นกูวันนี้หรอ
อะไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวเท่าเปิดไมค์คุยเมื่อกี้ด้วยเมื่อกี้แม่งน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้เลย
มึงไม่บอกว่า ถ้ามึงเดินตามอีกกูจะบอกว่ากูจะเดินไปหาผัวแล้วได้อย่างเงี้ย
ใช่
มึงอย่ามาตามกูจะไปหาผัว
อุ้ย
กูอยากกูอยากรู้ไงเดี๋ยวกูอยากรู้เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกมึงต้องจอยตามกูมานะโอเคปะ
เชี่ย
โอเค แหละ
story roleplay
มาโอเคว่าโอเคว่ามึงใครก็ได้สักคนหนึ่งโอเคเป็นผัวกูได้ปะ
จริงๆแล้วมึงก็ชอบ
จริงๆแล้วก็ชอบก็คือเล่นตัว
ได้กู กูดีกว่ามา
ไอเดียไอเดียกูพูดจริงๆเออได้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 เยี่ยมเลยไอเดียกูรักมึงเหลือเกิน
มึงทักมาเลยเพื่อน
โม